ตำถั่วค่ะวันนี้ตำถั่ว นี่ตำถั่ว นี่น้ำมันทั้งนั้นเลยเนี่ย คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
อืมปอเปี๊ยะโอเคไหมปอเปี๊ยะใช้ได้ไหม
ใจเย็นครับครับเรายังมาไม่หมดเลย
อร่อยเหรอ่ะ
ครับ
มันมีหมูพี่ไม่กิน
เลี้ยงเวียดต้มปลาอยู่
กี่อันถึงอันนี้ ถึงกี่โมง
ต้มปลาสดร้อน
อืม
ปลาเขาสดดีนะ
เฮ้ย
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยน้องเนี่ยอืมนอนอยู่ไหน
กินเยอะๆจะได้จะได้โต ตัวเองอ่ะ
ที่ที่ไหนนอนไปแล้ว
กินเยอะจะได้แบกท่อ
เออวันนี้ได้แดกพ่อไหม
ดูเขาจะลงไปลึกไหมอะไรดูนอนดู
งานรออยู่นะ
เหงา
ใครเอามาส่งเอ่อเอ่อ
ไกลไปไกลไปไหนยังมาขอตังค์
ตัวตึงเปล่าที่ตัวใหญ่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเหรอ
คนนี้ไปรับ
โอ้โห
เหรอ
โอนไม่ถึงน้องมันไกลโพด
น่าจะใช่แล้วครับ
ตัวตัวใหญ่
ครับ
สอดเสื้อมาน่ะ
โอเคเออ
เขาจะไม่ใส่เสื้อนะคนนั้นอ่ะ
อ๋อวันนี้ใส่เสื้ออยู่ครับ
เอาเหรอ
ร้านร้านตรงไหนครับพี่ตรงจากนี้ไปอยู่
ร้านข้างๆอยู่ซ้ายมือ
ทางเข้าใช่ไหม
อืม อยู่บ้านเขาเนี่ย
อะไร
หมายถึงว่าร้านไอ้ท่อนะ
โอ้น้องครูก่อสร้าง
อ๋อครับ
ดูต่อเรามาเมื่อกี้มันจะมีลายก่อสร้างความมือนี้เห็นไหมก่อนถึงถึงวัด
ครับ
ก่อนออกบ้านน้องครูอะเขาทำท่อโดยตรง
ครับ
คือปกติเขาก็รับเหมาวางท่อน้ำในเทศบาลทำด้วย
ๆจิรินน้ำเยอะ
อ๋อครับ
มันเป็นเมนูเด็ดของแกน้องครูก่อสร้าง
อืมครับ
วางท่อทำท่อทำท่อน้ำนะ
มีได้งานเลย
งาน
เข้ากับทางอำเภอเนาะ
ทางอำเภอเลยแกทำถูกแกทำพอแต่ได้เลี้ยงลูกน้องพอแต่ได้อยู่ได้กินไม่ได้ทำ
ครับโคราชเจ้าใหญ่แสงไทยมันใหญ่จริง
หกร้อยเท่าไหร่นะ
ขายเสาไฟฟ้า
ผมขอไปสั่งถั่วปื๊ดพนักงานยังก็แสงไทยอ่ะ
ไม่รู้
โอ้เยอะ
ยังก็ดูโฮมเลย
อืม
แสงไทยอยู่ไหน
แสงไทยบุรีรัมย์อะครับ
อยู่โคราช
เรื่องแสงไทย
เออเรื่องแสงไทย
อันนั้นเรือแสงไทย
เออ เขาขายอะไรก่อน เราซื้ออะไรนะ
หน้าสี่หน้าสี่หนาท่อนละห้าร้อย
จำไม่ได้
ห้าร้อยครับถือว่ากลางๆอยู่ราคาไม่แพงมาก
ท่อท่อปูนเนี่ย
นี่ท่อท่อซีเมนต์เอ้ยท่อซี
ชอบ BBC ครับ
ท่อวีซีหน้าสี่ห้าร้อย
ครับหนาจุดแปดจุดห้า
เราซื้อใส่ประมาณ
วันเราซื้อหน้าสี่มันหกร้อยกว่าบาท
ของ S SCG ค่ะ
แต่ว่ามันมัน เป็นของ SCG มันมีสี่ร้อยกว่าก็มี
อ๋อคุณภาพกว่าใช่
ครับครับเอซีของดี
แล้วแต่ยี่ห้อนะของดีเลย SG
พี่เอาของ SCG เลย
ครับ
กินให้ผมเอาของธรรมดา
เกียรติมันดี
ลืมนี่แค่ไม่ขึ้นวะ
กินก็ได้
อ๋อกินกับอะไรก็อร่อยตัวค่ะ
ตรงนั้นน่ะมันขายของถูกด้วย มันก็ไปซื้อรถตัดใหญ่อยู่นั่น
อ๋อ เบอร์มันมีขายหมดเลยเนาะ
อืมมันเป็นร้านร้านของคนบุรีรัมย์ไง
ร้านตั้งนานเลยนะ
เหมือนไข่ส่งเนาะ
ร้านเก่าแก่ครับ
มันไม่ใช่ร้านที่เป็นบริษัทร่วมอย่างดูโฮมอย่างโกบอลเฮาส์พวกนี้นะเป็นของคนบุรีรัมย์อยู่
ก็มันมีมาก่อนพวกดูโฮมเนาะ
นั่น
มีมาก่อนเดินแสงไฟมันใหญ่แล้ว
ทีนี้พวกบริษัทที่เขาส่งเขาก็ส่งให้ถูกกว่า
อืม
ดูโฮมส่งอะไรของบางอย่างนะ
ครับ
น้องเกดมาชิมอ่ะส้มตำอร่อย
กินเลยพี่อะไรเลย
แล้วต้มปลาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ทำยัง
น่าจะทำแล้ว
ด้านนี้เขาจะชอบขายก็สมมติว่าเรามาสองคนก็ขายปลาช่อนต้ม
อืม
หม้อร้อยห้าสิบ
อืม
เขาก็จะเอาหม้อใหญ่มาให้เลย
อืม
แล้วมาสิบคนเขาก็จะเอาหม้อเท่านี้แหละมาให้
เอาเหรอ
แต่เรามาสองคนเราจะสั่งด้วย
ถ้วย
ยอมๆนี่ก็ไม่ได้
เขาขายเป็นหม้อ ข้าวเราเยอะๆนะ
เอาข้าวไหมพี่
ข้าวเราเยอะนะคะตรงนี้
ครับ
อืม
เอาข้าวครับ
พี่นิดนึง
กินเยอะๆ
อืมอ้วนนะดิ
อย่าไปกลัวอ้วน
แล้วเราจะทำยังไงอันนี้
ก็พริกเลย
พริกเหรอ
พริกเอากลางออกเนื้อแข็งปก
ปลาสดดีค่ะ
อืม
เขาเท่าแก่มาอะไรไหนกิน
อืม
ก็บอเท่าแก่น่ะ
โอ้เขาขโมยกินหมดเลย
เห็นแหละ
อืม
มีกระเป๋าที่แหละ
ปลาถุงเนาะของแกนั่นไหม
เอาปลาบึกไปปล่อยใส่ชุยที่สา
ปลาบึกอ่ะ
อืม
ดึกอยู่เลยล่ะ
เดี๋ยว
ปลาบึกมันไม่กินปลาอื่นนะ
น้ำไม่มีแห้งแล้ว
อืมเขาแนะนำให้เอาปลาบึกมาเลี้ยงอยู่ที่สระพี่อะ
ครับเพราะสระที่ลึกแล้วก็ใหญ่ปลาบึกจะโตไว
เป็นเป็น เป็นปลาที่กินพืชใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันขึ้นทีโอ้ถ้าก่อนฝนตกนะมันจะขึ้นดี
อืม
หางตด.